กาญจนบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาหงษ์ อำเภอทองผาภูมิ ร่วมกับพี่น้องชาวมอญและพุทธศาสนิกชน ร่วมสร้างบุญ ปั้นรูปเหมือนหลวงพ่ออุตตมะพระราชอุดมมงคล อดีตเจ้าอาวาสวัดวังก์วิเวการาม เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ มีคนร่วมทำบุญจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่วัดเสาหงษ์ ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พระครูกาญจนชินธรรม เจ้าอาวาสวัดเสาหงษ์ เป็นประธานพิธีร่วมสร้างบุญสมทบทุน ปั้นรูปเหมือนหลวงพ่ออุตตมะ พระราชอุดมมงคล ขนาดความสูง 9 ศอก โดยมีพระครูวรกาญจนโชติ เจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิ เจ้าอาวาสวัดปรังกาสี พระมหาสุชาติ สิริปัญโญ เจ้าอาวาสวัดวังก์วิเวการาม อำเภอสังขละบุรี และพระภิกษุสงฆ์ อำเภอทองผาภูมิ ร่วมกับพี่น้องชาวมอญและพุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศ ร่วมพิธีในครั้งนี้ ซึ่งลำดับแรกมีพิธีเจริญพุทธมนต์ จากนั้นทำพิธีเทฐานรูปเหมือนหลวงพ่ออุตตมะ พระราชอุดมมงคล มีประชาชนร่วมเทฐานกันจำนวนมาก สำหรับวัดเสาหงษ์จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2484 เดิมเป็นวัดร้าง พอมีชาวบ้านมาจับจองที่ดิน จึงเกิดความคิดว่าควรจะสร้างวัดไว้เพื่อเป็นที่บำเพ็ญกุศลของชาวบ้าน เมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงได้นิมนต์พระบุญ ซึ่งเดินธุดงค์ผ่านมาให้อยู่จำพรรษาจนถึงปัจจุบัน ได้มีการพัฒนาและสร้างวัดสร้างพระพุทธรูป สร้างเสาหงส์ให้มีความสวยงาม เพื่อประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมา ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไรวาริน รายงาน